สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องดาอีกเช่นเคยนะคะ ฟอร์ด By ดาค่ะ วันนี้นะคะน้องดามากับรถรุ่น XL Plus เช่นเคยค่ะ เป็นมือหนึ่งในการขายรถรุ่น XL Plus Cab นะคะ ตัวนี้ค่ะน้องดาตกแต่งให้กับลูกค้าของน้องดาเองนะคะ คันนี้ค่ะจะส่งให้กับลูกค้านะคะ ที่อยู่แถวบางบัวทองค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวน้องดาจะพามารีวิวรถคันนี้นะคะ รุ่น XL Plus ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ ตอนนี้เราทำโปรโมชั่นอยู่นะคะ เหลือที่ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มารอชมกันค่ะว่าคันนี้ตกแต่งแบบไหนกันบ้างนะคะ เริ่มต้นกันในส่วนของที่แรกนะคะ ในส่วนของด้านหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าต้องการเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าฟอร์ดนะคะ เป็นตรงตะแกรงนะคะ ตรงนี้นะคะเป็น F O R D นะคะ เป็นสีดำนะคะคลิปแดงนะคะ แล้วมาด้วยกับตัวไฟสิวนะคะ ตรงนี้ สาม จุดนะคะ เพื่อส่องความสว่างให้กับตัวกระจังหน้าด้านหน้านะคะ และที่โดดเด่นในส่วนของด้านหน้าเลยนะคะ จะมีคำว่าอะคริลิกนะคะคำว่า Ranger สีแดงนะคะ ติดกับให้กับตัวกระจังหน้าเพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับกระจังหน้าคันนี้นะคะ แล้วคันนี้ค่ะเดิมๆนะคะ รถตัวนี้นะคะ จะไม่ได้ไม่ไม่มีในส่วนในส่วนของด้านหน้าด้านหน้านะคะกันชนตัวนี้ ตัวนี้น้องดานะคะ ก็ทำสีเพิ่มให้นะคะ ในส่วนของกันชนหน้าค่ะ เป็นแรปสีดำนะคะทำสีให้เลยนะคะ เพื่อให้ดูตัดและก็เท่กับรถรุ่นสีขาวนะคะ รถรุ่น XL Plus นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ในส่วนของด้านล่างนะคะ ไฟตัดหมอกตัวนี้รถเดิมๆไม่มีให้นะคะ ตัวนี้เราก็ติดให้เพิ่มกับลูกค้านะคะ ตรงนี้ค่ะ ไฟตัดหมอกค่ะ ในส่วนของด้านหน้าข้างบนค่ะ ตัวนี้ก็จะมาในส่วนของครอบไฟหน้าเช่นเคยนะคะ ตัวนี้ก็ครอบดำด้านเหมือนกันค่ะ ในส่วนของด้านบนนะคะ ลูกค้าต้องการเลือกเป็นตัวสกู๊ปนะคะ ทรงสูงนะคะ เป็นแบบ two-tone ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวตัวรถนะคะ พร้อมกับตัวดำนะคะดำด้านตัดกันนะคะ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับรถคันนี้เลยค่ะรถสีขาวค่ะ มาในส่วนด้านข้างกันนะคะ รถคันนี้ค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ จะมาพร้อมกับคิ้วล้อค่ะ ขนาด หก นิ้วนะคะ พร้อมกับตัวหมุดนะคะ ตัวนี้นะคะอาจะติดให้มาครบเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะเครื่องยนต์ของตัวรถรุ่น XL Plus นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ตัว สองจุดสอง นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ ลูกค้า หก สปีดนะคะ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรค่ะ ตัวนี้นะคะออกตัวนะคะ แรงแน่นอนค่ะลูกค้า ในส่วนของในส่วนของด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นเปลี่ยนล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กที่ยอดนิยมมาก จะเป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ น้องดาวเปลี่ยนให้นะคะ เป็นขอบ สิบหก ออฟโรดค่ะ ยางมอนเตอร์นะคะ เป็น เอ ที สาม เช่นเคยค่ะ ดอกล้อยางก็จะสวยนะคะ ตัวนี้เหมาะกับทุกสภาพการใช้งานนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนติดสติกเกอร์นะคะ เป็นคำว่า Ranger พร้อมกับตัดตัว Wildtrak สีแดงนะคะ ลายสติกเกอร์มีให้เลือกหลายรูปแบบเช่นเหมือนเคยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนค่ะ ด้านบนน้องดาก็ติดในส่วนของกันสาดนะคะ ในส่วนของทั้งคู่หน้าแล้วก็คู่บานแคปนะคะ ตัวนี้ให้ครบเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนค่ะที่ขาดไม่ได้เลย ตัวนี้ด้านบนจะมาพร้อมกับราวหลังคาค่ะ ตัวนี้ติดเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับรถนะคะ ให้ดูโดดเด่นนะคะ แล้วก็ด้านรองตัวนี้นะคะ เป็นรองเบ้านะคะ ตัวนี้ป้องกันการขีดรอยข่วนนะคะ ในการที่เราเปิดประตูนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะป้องกันรอยได้ดีมากๆเลยค่ะ รถคันนี้ค่ะ ต่อมานะคะ จะมีทั้งส่วนในของครอบ ฝาถังน้ำมันค่ะ ตัวนี้ก็ติดมาให้ครบเลย แล้วคันนี้นะคะที่เท่แล้วก็หล่อน่าดูเลยค่ะ ตัวนี้น้องดาติดให้กับตัว roll bar เหล็กค่ะ Outlander เช่นเคยนะคะ ตัวนี้ลูกค้านะคะ สามารถเอาไปขายของนะคะ แล้วก็ผูกของบรรทุกของตัวนี้ค่ะ เหมาะสมมากๆเลยกับรถรุ่น XL Plus Sport นะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นไงบ้างคะรถคันนี้วันนี้ที่น้องดาตกแต่งให้กับลูกค้าถูกใจใครหลาย ๆ คนหรือเปล่าคะวันนี้นะคะการตกแต่งน้องดามีหลายรูปแบบค่ะ ลูกค้าสามารถดูได้ในคลิปวิดีโอที่น้องดาทำนะคะ หลาย ๆ คลิปที่ลงน้องดานะคะ จะฝากลูกค้านะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่องน้องดานะคะ ฟอร์ด By ดานะคะ วันนี้ขอจบการรีวิวรถคันนี้เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้ไปส่งให้กับลูกค้าแล้วเราจะสัมภาษณ์ลูกค้าอีกทีนะคะ เอาไว้เจอกันกันหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ